เอ่อ ขณะนี้ถ่ายทอดสดนะครับ สนามคลองแปด
เอเดียวกับ เอเดียวกับ
อาจารย์ปี
ไม่มี
ยังไม่มีผู้ใดมาเลยตอนนี้
ไม่ใช่ไปไหนแล้ววะ
เอร้อยเอ็ดนะครับ
อาจารย์ตีเยี่ยมว่ะ
รู้แล้ว
สั้นแบกเหรอ
เฮ้ย
เอแมนเนาะ เอแมน
ผ่านไหมอาจารย์ฟู
ไม่ได้เกี่ยวกันได้ครับ
เฮาว่าซั่นนี่ แพ้ด่วนแพ้ตาย
ไม่ได้เกี่ยวเราต้องกระเตหลาย
อาจารย์ตีเขาบอกผ่านแล้วผมจะพาอาจารย์ตีไปเสรีไทยด้วยนะ พาไปดูก่อนเด้
น้องตี น้องตีนะครับชื่อนะ
น้องตีอาจารย์ตีอาจารย์ตีครับ
น้องตีน้องตีน้องตีนะ น้องตีนะครับ เดี่ยวกับ ครับ โอ้ย
ความหล่อไม่เป็นรองใครเลยอ่ะ
เอร้อยเอ็ด
ปล่อยเขาปลาโบยังไง
พื้นไม่เป็นรองใครอ่ะ
พื้นดี
ก็มีปาด ปาดตีหัว เหยียบได้
สนามคลองแปดครับผม สนามเสียเจิม ฟู มันอยู่เป็นกรรมการอยู่ครับ มันอยู่บนแท่น ถอนตอนนี้ยังถอนไม่ได้ <laughs> ให้มันถอนไม่ได้ตอนนี้ เขาจ้างเป็นกรรมการอยู่ข้างบน ดูเหลี่ยมเล็กๆไม่เล็กมากหรอก ใหญ่กว่ากูอีก ชิบหาย
ไม่ถ้าเตะข้างในเตะดีถ้าออกข้างนอกไม่ค่อยดี ใจ
ต้องพาออกพี่ <coughs> มีผู้ใดมาอีกไหม มีคนดูแล้วยี่สิบคน
สนามไหนครับ
บอกไปแล้วสนามคลองแปดนะครับ สนามคลองแปด สนามเสียเจิม เข้ามาได้
ต้องเตะให้เอต้องเตะอะ ต้องเตะอะ
ว้าย
เตะได้โพ พี่ไม่ได้โกหกอะพี่
ผมเห็นแล้วเราเตะดีอยู่
เห็นน้องมันเตะเนาะ เตะตุมตุม
ไม่รู้ว่ามันคู่กับใคร เมาไปหมดแล้วตัวหาสนามนี่มีแต่ขี้เมา กับขี้คุย
อยากปากอยากปาก อะไรแก้ว
คนสุพรรณ
ตีผมจะส่งคุณเข้าประกวดเสรีไทยแล้วนะ
ดู โฉมหน้าน้องตีนะครับ เอ่อ
เดี๋ยวนะทำหน้าทางหล่อไหมส่งส่งไอ้ลงเฟซอยู่นะ
เอที
เอร้อยเอ็ด
ส่งเฟซลงเฟซอยู่นะ
กับตี้เจ้าสนามครับ
ไม่ดูดิไม่ดูดิ นมปักปะ
ลูกตาโดยคืออะไรวะ
โอ้โหย
ขยายความด้วยพี่
เฮียแล้วเฮียแล้ว
คืออะไร ตี้ ตี้นี่ตีนี่อยู่สนามนี้นะครับ
ของแปด
สนามคลองแปด รับแขก
ไม่ไหวแล้วเว้ยนั่งล่างเลยวะ
เอร้อยเอ็ด ยุงหลาเอ้ยยุงเยอะโอ้ย
หาย หยอดดี
เอ้ย ปาด
โอ้โหน่ารักอย่างแล้วป่ะหล่อว่ะ หล่อเกินอ่ะลูกเนี้ยมันน่าจะขอดูอีกทีนะดูไม่ทัน
ใครกับใครวะแต่
อืม
เขาบอกว่าใครกับใคร
ตอบไปแล้ว
เสียข้างเดียวกันเองนี่แหละ
นี่
อย่าอย่าเตะใส่กล้องเด้อ ชมมากเลย ครับ วันนี้เฉพาะกิจมาเป็นตากล้องนะครับผม
สันแม็กดิสันแม็กสันแม็กสันแม็ก เอ้ย
ออกจ้อย
ออก
โอ้ยุ่งลายหมดเลย <laughs> บักบอบบี้ นะ
บอบบี้ป่ะนะ น่าอยู่แต่โอ้ย
<laughs>
มาหาเขาเนี่ยบอบบี้เอ้ย
เอ่อภาพชัดจริงแต่ว่าคู่อาจจะดูก่อยๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเวทกลางๆอะไรเงี้ย
ถือกับดีเลยล่ะ
ก็ดีกว่ามึงไงโบ
โบสู้ไหมล่ะ
พี่ส่งพี่ส่งพี่ส่ง
แปรข้ามหัวเนี่ย
ชักดิครับ
ส่งให้จัดให้เดี๋ยวปลา
โอ้
เสิร์ฟ
ข้ามหัวชัวร์
โหให้ผมข้ามปีผมยังไม่
เสิร์ฟแปะเสิร์ฟแปะข้ามฟรียังสู้ไม่ได้เลยมั้งเนี่ยตอนเนี้ยนะถ้าเมื่อก่อนอะโอเคอยู่ตอนนี้มันสู้ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้อย่าอย่ามาถามเลยครับเรื่องเดียว
เนี่ยข้ามหัวด้วยการเสิร์ฟแปรข้ามหัว <laughs> จะเล็กใช่ไหม
<laughs> บอกบ่พี่บอกว่า ขอรูปถ่ายด้วย อันบ่ยากดอกเดี๋ยวเขาส่งให้บ่พี่เอ้ย
เสมอมันออกคนละเซตนี่ก็
บ๊อบบี้อยากชิมอีกแล้ว
บ๊อบบี้มาชิมเลยบ๊อบบี้
มันเดี่ยวทุกคนนะนะ สองหนึ่งมั่งอะไรมั่งเดียวไอ้แม็กมั่งเดียวไอ้แม็กที่ครูซ้อมเลยนะ
โอ้จะจะขอถ่ายรูปน้ำมือเสื้อ
ใจสู้ดี ฮะ
เป็นหัวเป็นหัวบ๊อบบี้
ดูสนามคลองแปดเรามีทั้งการพนันเยอะแยะหมด
เสียจักบาท พี่ส่งบอกเสียจักบาทแล้วน้อง อย่าว่าเสียทีละ อันมาฝากเขาไว้ก่อน
พลาดเลยเหนื่อยแล้วเนี่ย
เอาตังเอาตังมาฝากเขาไว้ก่อนเรามาฝากสนามนี้ก่อนค่อยมาเอาคืน
ได้ ได้ค่าปลาทูอยู่
เออ เฮ้ยสู้สู้ได้อยู่
สนามนี้มีรับแขกทุกทุกทุกเวทเลย
บ๊อบบี้เอ้ย เมื่อกี้
ยัด
เมื่อกี้เสียสายก็เพิ่งกลับไป
ก่อนมึงก่อนมึงสู้เหรอเนี่ย
นะ
มึงมึงสู้
สู้ไม่ได้แล้ว
หลบหลบไปอย่าบังกล้องครับมวยน้อยอย่าบังกล้องครับผมถ่ายทอดสดอยู่นะผม
ถ้าถ่ายถ้าไม่มีเทพติดมึงดูไม่อย่างนี้หรอก
พี่แว่นเข้ามาด้วย
แม่นแหละ
ชิบหาย
พี่แว่นครับ
ได้เข้าร่วมอยู่
ก็เข้ามาดูไง
เออ
เอาอีกแล้วเสื้อส้มห้าวอีกแล้ว เฮ้ยกูอยากซีมอีกได้จัดให้นะมา อ๋อเดียวนี่ละ ตอนนี้ผมมีสี่พันห้า
เสียงเหมือนพี่วันเลยแต่ไม่ใช่
เมาเลย
แปดต่อแปด
ตอน ตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับตอนนี้ อ๋อ ที่ปาดพลาดแล้ว
คือข้อเสียมันอย่าง
ตีหัวก็พอแล้ว
ที่หัวก็พอแล้วจริง ที่หัวก็ตาย
ตีหัวอย่างดีเลย
เกมกดดันไงกดดันไงน้องกดดันเนี่ย
อ่า ฮะ
ทำไมไม่ถ่ายตอนที่
แค่ แค่ลูกตื้อไง
ตายอย่างเงี้ย
ใครวะ
อืม
นี่ใครวะเขาว่าหาเลาะ นิดนึงครับผมมาดูเขาเฉย
สวดอมตะ
ไม่รู้ใคร ไม่รู้จัก
พอได้ซ้อมอยู่นะครับสี่ห้าพัน สนามคลองแปดเมื่อกี้ก็เตะไป เตะรวมๆแล้วก็
ห้าพันกว่า
หกพัน
หกพัน
เงินนอกเลยแปดหมื่นกับหมื่นนะมีหมื่นนะ
อืม
รู้อีกก็เป็นกู
ใคร
พี่สง
ใครเข้ามาเดิม
พี่สงแกว่าผม
ว่า
อะไร
ก็บอกว่าผมโม้หลายพรุ่งนี้เอาตัวให้รอดเองแกว่าอย่างงี้
ทำไมอะ
ก็ผมเดี่ยวพรุ่งนี้
เดี่ยวใคร
เดี่ยวกับ ตูน
จูน
เดี๋ยวการ์ตูน
ตูนคาแคร์
เป็นไงใสไหม
เขาท้าเดี่ยวผมแม่นะตูนน่ะแต่ว่าผมผมไม่กล้าเดี่ยวไง ผมไม่ฟิตผมไม่เดี่ยวแล้วทีนี้ผมบอกเลย
มันฟูว่าเตะได้ก็เตะ
<laughs> ทีนี้ผมมีเวลาซ้อมอาทิตย์หนึ่งนี่ผมมานี่เลย โอ้โห
โอ้โหเกี่ยวขึ้นมาได้ ของ
โอ้โห เจอความเก่าของเอครับ
เกมแล้วนะครับ
เอเอชนะไป
อันสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเด้อ
สิบสอง
ดูโฉมหน้า พี่ครับนิดนึง อันนี้เอร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้
ที่กูต่อก็สามหนึ่งนะกูได้ร้อยเดียว
หน้าน้องตี้ ไหนตี้ตี้หายหน้ามาดูหน่อยเร็ว
ไอ้เสื้อเหลืองๆไอ้ตัดออกจากกล้องเลย
อันนี้น้องตีนะครับน้องตีเจ้าสนามนะครับ
แพ้ยัง
อันนี้เสียฟู
แพ้ยังถ่ายเหรอ
วันนี้มาเยือนของแปดรังสิตนะครับสนามเสียเจิม
แพ้แพ้ก็ยังถ่ายเหรอ
เอ่อก้อนมาเจอมวยน้อยนะครับ
ครับ ไปนี่ใครเอ่ย
คนนี้
ผู้
คำว่าชัยเขารู้กันแต่มีคำว่าปลาอยู่ข้างหน้า
พี่แว่นบอกว่าพี่แว่นเข่าพลิก
โอ้โหคิดถึงแกมากเลยแกจะไปกินเบียร์สนามแล้วเปล่าวันเสาร์
ฉีดยาแกบอกว่า ฉีดยามาแล้ว
แกว่าไง
ลงมา
เอาคนที่อ่อนลงมา
นี่
ข้ามหมด เอ้ย
ข้ามหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
สนามคลองแปดนะครับคนเริ่ม
เอาลุกดีกว่าข้ามหัวข้ามแปรใส่กัน
ไม่ค่อยมีแล้วเท่าไหร่
มาหามหัวหามแบกหามเหมือดเลย
จับ
หามเหมือดเลย
อันนี้ผู้พ่ายแพ้นะครับผม มวยอ่อนมวยอ่อนมวยอ่อนนะครับ
มาฟูลุกเนี่ย
วัดซันแบ็ก
ข้ามสี่หัวสี่แปรไปเลยเราหนุกๆพันเดียว
เอาอย่างงี้
เอาคุยกันเอาคุยกันเอา
ฟู
ไม่ต้องมาชี้ผม
ตอน
โอ้ยอย่าให้เชื่อครับ
ป๊อกเดียว
โอ้ย เหลี่ยมปอกเดียวอีกแล้ว
เอาสี่คนก็ได้หนึ่งสองสี่สี่หนึ่ง
มามาข้ามหัวข้ามแปรนี่แหละหนุกหนานพันเดียวเตะพันเดียว
ครับข้ามหัวแรกกันเองนี่
โอ้ยอย่าไปชี้เป็นมวยน้อย
เดี๋ยวทิมอยู่ปอกเดียวเนี่ย
เอาเอาลงมา ลงมา
ผมก่อนนุกนี่มา
หมอนี่ต้องต้องมีด็อกเตอร์ฟูเอาไม่ต้องสู้มาเล่น
เบิ่งเพิ่นอ่านเหลี่ยมด้วยครับเด้อ อันนี้ออกสื่อทั่วประเทศนะครับผม
พอพอ
สองสาม
อันเขาสิฮู้เบิดนะครับว่าเป็นจังไดจังไดนะ
นี่ยังเสียดายตังค์อยู่เลยป๊อกเดียวเนี่ยพอแล้ว
บอบอเอาสิเขาเดียมเจ้าแม่นบ่นี่แปะปอกเดียวแม่นบ่
บ่เขาแต่ว่า
บ่แม่นบ่แม่นแปะปอกเดียวนี่
เสือสมเลน ไอ้ยาวเล่นทุกเหลี่ยมนะครับตัวนี้ หลังจากจับขานอกโดนไปทุกแผล
หันกลับมาดูนะครับนิดนึงนะครับผม โยสาธรนะครับที่โบกมานี่คือที่เหลือกลับบ้านนะครับผมไม่ใช่บวกนะครับผม
ที่เหลือนะหลังจากหมดไปหมื่นใครเก็บอะไร
อันนี้ ไม่ใช่ ตัวนี้เนี่ยเงินหมื่นหนึ่งนะครับที่เหลือแปดพันนะครับ
อ่าเจ๊เจ๊
อันนี้คือเหลือกลับบ้านนะครับไม่ใช่บวกนะครับผม
เจ๊เจ๊ จ่ายพันหนึ่งร้อยนะ เอาพี่วะนะ
ใครพี่นี่ใครเนี่ย
ลบสี่อยากเดียววัดจัง อยากอยากเดียวกับวัด
อยากเดียวอยากเดียวเดี๋ยวเขาจัดให้เอาไว้เอาไว้นี่
ว่าตอนนี้
มามา
สงสารเขาบ้างนะครับ
มามา
ธนบัตรเขาไม่ใช่พิมพ์ได้เหมือนลงพิมพ์นะครับ
เจ้ากี่ล้านครับ เจ้ากี่ล้านพรุ่งนี้ผมจะเติมประมาณยี่สิบล้าน
มามาปุ๊กก่อนกันเลยมา ปุ๊กเมื่อกี้แลกคำหัวกัน
แลกขังครับผมแหม
เออก็แลกคำกันนะ หัวกัน
ยังอยู่พี่ยังอยู่หลังจากเมื่อกี้เขาโชว์ตังค์ไปแล้วเมื่อกี้นี่ เขาเหลือแค่นั้นนี่ ถือมาเป็นหมื่น แต่ยังดีที่เหลือกลับบ้าน
แต่แต่พี่ฟูแต่พี่ฟู
โบบางสันนะครับกับโยสาธร
ไอ้
โบด้วยโยโย
ไอ้เยอะเยอะ เยอะ วาย แบ่งพันเมื่อกี้ไอ้
เอาโบมาถ่ายรูปให้เพื่อนนะใครไปถ่ายท้ายน้ำ เอ้ยก่อนก่อนก่อนกดรูป
อะไร
เทพหน่อยก่อน
โอ้ยตายแล้วไม่ต้องหรอกท่านก็
เอาเนอะ
ผมถ่ายทอดสดอยู่นะเนี่ย บุญมีคนขอถ่ายลงถ่ายรูปนั่นโอ้ยหาขวงกูขี้เดียดแท้
โอเค ทำไมไม่เห็นผมเลยวะ
อันนี้เชิดนะครับมวยอ่อนอีกคนหนึ่ง
เชิดนี่มวยนอกรายการบอกบอกเข้าไปเลย
แข็งอะไรแล้วถามบอกแข็งนี่
โอ้ยพี่แว่นนิดนึงครับพี่นิดนึงนิดนึงขอนิดนึงเมาแล้วเมาแล้วลั่น
กำลังจีบเหลี่ยมอยู่
พี่แว่นบอกว่า เมาแล้วไปนอนซะ
มา มาเลยครับพี่แว่นมาเลยมาเลย
ตายไปผู้
ไม่เคยชนะวัดสักทีหัวแปรนี่
ตอนนี้กำลังจีบเหลี่ยมกันอยู่ครับเหลี่ยมหมดแล้ว กำลังจีบเหลี่ยมอยู่ค่ายคลองแปด
เดี๋ยวฟูและข้ามหัวกับวัดนะครับ
อ่าพี่ฟูจะได้ข้ามหัวกับวัด
แพ้มากี่ไฟก็ไม่
พี่พี่ตุ้ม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 ผมคุ้มเบียง
บอบอเดี๋ยวบอกก่อน
โอ้หนึ่งต่อกัน
เก็บไปเก็บไปก่อน
โอ้บอกกล้วยเอ้ย
เข้า
ยัง อนุกอะ
ไม่ถือแล้วไม่เอาแล้ว
เอา
ไม่เอา
เอาชิบหาย
บ๊ายบายครับ
อ่า จบการสนทนาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงไป ช่วยเขาเสียตังค์นิดนึง
คุ้มนะไม่ใช่ว่าโบ้นะเพราะมันเปลี่ยน
อ่า